โอมนมัสสะพระชางคุลีสวาหะนามหา
เป็นไงบ้างเข็ม สื่อสารกับมณีนพรัตน์ได้บ้างไหม
เข็มสื่อสารกับมณีนพรัตน์ได้แล้วค่ะ และครั้งนี้เข็มเห็นถึง3 เม็ดเลยนะคะ มีนิลการสีน้ำเงิน บุษราคำสีเหลือง แล้วก็เพทายสีชมพูค่ะ
แล้วมณีนพรัตน์ทั้ง3เม็ดอยู่ที่ไหนอะ
สถานที่ที่เข็มเห็นทุ่งดอกกล้วยไม้สีน้ำเงิน ทุ่งดอกกระดุมเงินสีเหลือง แล้วก็ทุ่งดอกชมพูพานสีชมพู อยู่บนยอดเขาสูงค่ะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องเดินทางขึ้นเขานะ
ต่อให้ต้องขึ้นเขา บุกป่า ลงน้ำหรือว่าลุยไฟ ผมก็จะพาเข็มไปเอามณีนพรัตน์ให้ได้นะ
ทุ่งดอกกล้วยไม้สีน้ำเงิน ทุ่งดอกกระดุมเงินสีเหลือง และทุ่งดอกชมพูพานสีชมพู ที่อยู่บนยอดเขาสูงอย่างนั้นหรือ คงมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นแหละเจ้าหญิงเขมอัปสร
ยอดเขาสุคันธชาติ
ข้าเคยได้ยินชื่อยอดเขาสุคันธชาติมาบ้าง เท่าที่ข้ารู้ มันคือยอดเขาที่สูงที่สุดในเมืองบางบท น้อยคนนักที่จะเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาได้ เพราะหนทางลำบากบวกกับความสูงชัน ทำให้หลายชีวิตต้องตายก่อนจะถึงยอดเขา
นี่พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย โอ๊ยเราจะต้องไปเสี่ยงตายกันอีกแล้วเหรอ สิ่งที่ทิดยืนพูดคือความจริง เพราะยอดเขาสุคันธชาติเป็นยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้ารู้หรือไม่ ว่าดอกกล้วยไม้สีน้ำเงิน ดอกกระดุมเงินสีเหลือง และดอกชมพูพานสีชมพู อยู่บนยอดเขาสุคันธชาติเท่านั้น ไม่ว่าที่ใดในเมืองบางบท ก็ไม่มีดอกไม้สามชนิดนี้
และที่สำคัญไปกว่านั้น บนยอดเขาสุคันธชาติ มีเทพธิดาทั้ง3องค์ คือเทพธิดากล้วยไม้ เทพธิดากระดุมเงิน และเทพธิดาชมพูพาน คอยดูแลรักษาทุ่งดอกไม้บนยอดเขาสูงนั้น
ดอกไม้3ชนิด เทพธิดา3องค์ และมณีนพรัตน์3เม็ด
หมายความว่าผู้ที่ครอบครองนิลการ บุษราคำแล้วก็เพทาย คือเทพธิดากล้วยไม้ เทพธิดากระดุมเงิน และเทพธิดาชมพูพานแห่งยอดเขาสุคันธชาติ
ไม่ว่าเส้นทางสู่ยอดเขาสุคันธชาติจะอันตรายหรือสูงชันขนาดไหน ผมก็จะพาเข็ม ไปเอามณีนพรัตน์ทั้ง3เม็ดออกมาให้ได้
พวกเจ้าคือสหายของข้า ต่อไปนี้ขออย่าได้เกรงใจข้า หรือเกรงใจนางเถาวัลย์ปะไล หากพวกเจ้าต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ สามารถเรียกข้าได้ทันที
แล้วพวกเราจะเรียกเจ้ามาได้ยังไงเล่า นางปีศาจผมเทา
นี่คือเทาแห้ง เทาวิเศษที่ข้าร่ายมนต์สร้างขึ้นมา หากพวกเจ้าตกอยู่ในอันตรายเมื่อใด เพียงแค่โยนเทานี้ลงในแหล่งน้ำข้าก็จะปรากฏกายไปช่วยพวกเจ้าได้ในทันที
ขอบใจเจ้ามากนะ นางปีศาจผมเทา
พวกเราทุกคนครับ เดินทางสู่ยอดเขาสุคันธชาติกันเถอะ ไปครับ
ภูลังกาดินแดนแห่งเมืองลับแล บังบทแดนนี้คนซัวสิต้องแพ้ภัย คิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วสิได้สมปรารถนา
ดินแดนแห่งศีลแห่งธรรม เพื่อตอกย้ำให้คนเห็นว่า ผู้ใดคิดสัวในภูลังกา ผู้นั้นต้องโดนโทษทัน